สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ในส่วนของแสงเก่ามืดเก่าน่าจะยังไม่มานะ คือผมคาดการณ์เอาไว้ว่าถ้ามาอย่างไวเนี่ยจะเป็นวันอังคารก็คือวันนี้แหละอ่ะผมเพิ่งจะเดินทางครับคลิปนี้เพิ่งจะอัดสดๆนะ ยังไม่ได้รู้ข้อมูลเกมสักเท่าไหร่นะครับ คือคาดการณ์ว่าอ่านี้ยังไม่มาแน่นอน ยังไม่ขึ้น pop-up อะไรนะครับ แล้วก็ยังไม่มีโปรโมชั่นครับ คือคิดว่าน่าจะมาในช่วงนี้แหละ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แต่ผมคิดว่าน่าจะมาประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ดอ่าก็คือพฤหัสศุกร์นั่นเองนะ ในส่วนของแสงเก่านะครับ แสงเก่ามา สอง ตัวนะ คือการันตีแน่ๆหนึ่งตัวว่าต้องเป็นตัวละครบาวหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวนี่ไม่รู้นะ อาจจะออกบาวบาวตามคำใบ้เลยก็ได้ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะ ส่วนรีวิวผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับ อ่านะก็จะมีพวกตัวข้างเคียงนะครับที่อ่าอาจจะมีบางตัวที่เฮ้ยยังใช้ดี บางคนยังชอบอยู่ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวตัวเก่านะครับอ่ะสเปซป้อมน่าจะยังอยู่นะ เพราะว่าผมเล่นแวบๆเหมือนจะยังอยู่นะ เห็นมีบางคนบอกว่าสเปซป้อมหายไปแล้วอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะครับ อ่ะตู้กาชานะยังไม่มีโปรโมชั่นครับ ก็น่าจะมาพุธพฤหัสนี่แหละ แต่ส่วนแสงมืดเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมาพฤหัสผมคิดว่านะ คิดว่าน่าจะเป็นพฤหัสที่ สิบหก แสงเก่าจะมานะครับ แล้วก็ตู้โปรโมชั่นนะครับเพิ่ม rate นะ ส่วนตัวแสงเก่ามืดเก่าจะไม่มีการเพิ่ม rate พิเศษนะ อันนี้บอกก่อนนะ ตู้เก่าจะไม่มีเพิ่ม rate พิเศษนะครับใครยังอยากจัดอยู่นะ Ranger Gear Pack จะเติมตูนไปเปิดแสงเก่ามืดเก่าหรือ collabo มิถุนายนครับขอแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะในเกม Ranger นี่เติมถูกมีแค่ iOS นะคือถ้าเกิดทำอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby อ่ะก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกระชากกดรับ Ruby กันนะครับอาจจะเติมเปิดเติมตุนจัดแพ็คนะต้อง ACK นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ที่ใต้ description นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมนำตัวนี้มาอ่าเห็นมีเพื่อนๆส่งข้อมูลเข้ามานะมีคอมเมนต์เข้ามานะครับสองคนนะว่าใช้ตัวแซลลี่ป้อมบึ้มเนี่ยมันน่าจะช่วยสเปซป้อมได้ อันนี้ผมก็เลยทำคลิปไปดูว่าเฮ้ยมันยังสเปซป้อมบึ้มอยู่หรือเปล่านะครับคือในส่วนของตัวนี้แซลลี่ยุคหินเนี่ยผมแนะนำในด่านยากตั้งแต่แรก ๆ แล้ว ตั้งแต่ในยุคที่มันยังยากมากๆนะครับว่า summon ของมันเนี่ยมันปล่อยนกยักษ์ออกมาใช่ไหมนี่นะครับ summon เนี่ยมันจะบินไปข้างหน้านะครับมันสามารถที่จะจิกป้อมได้เลยนะครับหรือนะครับใช้หย่อนเพื่อนอัดป้อม ซึ่งนะครับไอตัว summon เนี่ยมันสามารถจิกป้อมได้ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ว่า พี วี พี ยังไม่เคยลองครับ ส่วนตัวนี้เราสามารถหาได้ฟรีเลยนะ อยู่ใน ร้านค้ากิวอันนี้ถือว่ามาอัปเดตด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ดูแล้วว่าว่าอัปเดตตัวล่าสุดเนี่ยมันเป็นตัวอะไรที่เขาให้ฟรีนะครับเดือนอ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงนะ ล่าสุด โอ้โห มีโต๊ะโคทัสึอ่ะ มี Ultra Machine เฮ้ย เดี๋ยวผมเอามารีวิวดีกว่านะ คือผมก็พลาดการแลกไปอยู่เหมือนกันนะ อ่า Ultra Machine ผมว่าน่าสนใจนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรนะ อ่าบาวคอน อ่ะเพิ่งรีวิว เดี๋ยวรีวิวล่าสุดนะครับ อ่าร่าง max อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนที่รีวิวตอนที่ ไอ ดี สาม ผมทำเนี่ย เฮ้ย มันได้อยู่เหมือนกันนะ ก็คือบาวบาร์บีคิวนั่นเอง อ่านอกนั้นนะ ตัวสตีฟจริงๆก็ใช้ได้นะครับ อ่า ส่วนเทพีบุปผาก็คือโคนี่สายไหม มันก็คือเอามา อ่าลำนำอ่าลำนำเปลี่ยนร่างที่เกมเขามีการเปลี่ยน skill จริงๆเพื่อนๆที่เริ่มกันใหม่เอามาแลกได้นะอ่านะครับไม่ได้แลกดิก็สามารถที่จะเลือกได้ฟรีเลยเดือนละสามตัวนะครับจะเป็นแชมเปญก็ได้นะจริงๆแชมเปญถ้ามีเกียร์โหดๆเนี่ยผมเคยรีวิวไปแต่ก็หลายเดือนแล้วนะครับมันก็โหดได้นะส่วนสลียูขินก็อยู่นี้เอาเป็นว่าเลือกตามที่เราจะใช้งานดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนผมขอไปเลือกก่อนแล้วกันนะว่ามันจะแบบว่า เอาตัวไหนไปทำเลยดีอาจจะเน้นทำคอนเทนต์นะซึ่งตัวนี้นะก็จะเป็นการสร้าง summon นกยักษ์นะครับแล้วก็ buff อ่าเมื่อก่อนถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้ดีอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองเอาไปเล่น stage ยากให้ดูนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะเล่นนะครับเพื่อที่จะเอา summon นะครับอ่าหย่อนเพื่อนอัดป้อมก็ได้เดี๋ยวผมจะลองเล่นระดับ สุดท้ายเลยด่านสุดท้ายเลยของด่านยากอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้น่าจะเรียกนายศิลปะแล้วเนี่ยจิ้มไม่ทันจิ้มไม่ทัน อ่ะดูครับคือ summon นกนะครับมันจะ บินไปข้างหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมต้อง save ก่อน อ่ะนี่นกมันจะบินไปข้างหน้าแล้วพอเราหย่อนเพื่อนปุ๊บเนี่ยเพื่อนมันจะลงไปตามที่หย่อนตรงนั้นอ่านะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเป็น map ที่มันแคบๆตัวนิดนึงเนี่ยเมื่อก่อนผมก็จะแนะนำเพราะว่าสมัยก่อนน่ะด่านยากมันคือยากมากแต่ยุคนี้คือด่านยากเนี่ยขนมกรุบแล้วนะเอาตรงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นปล่อย ตัว อ่านกนะครับ ถ้าระยะนกมันไปอยู่ใกล้ป้อมนกมันก็จะจิกป้อมเลยนะ อ่ะดูนกนะครับดูนกนะ อ่านกจะจิกแรงตามเลเวลนะครับโอ้นี้น่าจะโดนเอเลนมั้งเฮ้ยหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่เป็นว่ามันก็จิกป้อมได้อยู่ประมาณนี้คือถ้าเกิดเป็นด่านที่ไม่สูงมากเนี่ย summon นกมันจะจิกแบบว่าจิกค่อนข้างจะแรงเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองไปเล่น อีกด่านหนึ่งแล้วกันนะเป็นด่านที่เมื่อก่อนจะติดกันเยอะมากจริงๆก็คือด่านสี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะน่าจะสี่สิบเจ็ดนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวนี้คือมันไม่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 ยากแล้วนะไอ้ที่ยากอ่ะมันคือหอคอยนะครับหอคอยคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะอันนี้ดูนะ summon นกไปนู่นแล้วครับนกก็จะจิกป้อมแต่มันต้องเป็นระยะที่พอดีก่อนนะ อันนี้จิกไปแล้วอ่าผม เอ้ยผมไม่ได้ใช้ลำนำนะทีมผมเดี๋ยวก่อนนะทำไมป้อมมันแตกไวเหลือเกิน ทีมนี้ไม่มีลำนำนะครับมีแค่ตัวข้ามไปอะแต่ว่าค่อนข้างจะไวเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวลองดู พี วี พี ดีกว่า คือผมว่าสเปซป้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นด่านหลักดูสักทีหนึ่งแล้วกันนะ อ่านะครับว่าใช้ตัว ซัลลี่ยุคหินนะครับมันจะเป็นยังไงบ้าง อ่าทีมนี้ก็ได้เดี๋ยวปล่อยมาสักหนึ่งตัวนะ คืออย่างที่บอกนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเลือกจับ Ranger ตัวไหนอ่ามาใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ เมื่อก่อนอ่ะ buff มันดีแล้วก็ summon มันอ่ะค่อนข้างจะปวดเนี่ยคือ summon อ่ะมันลอยได้นะมันลอยได้แล้วก็มันสามารถที่จะบินไปจิกได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหาตัวมาขวางสักนิดนึงแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวดูนะอ่ะ summon นะ summon ก็มีอายุนะครับก็คือมีระยะเวลานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพัดไปใกล้ๆป้อมแล้วกันนะ อ่านะน่าจะได้เห็นง่ายนิดนึงนะครับอ่ะเพื่อนมาตีเพื่อนตีบอสแตกไปนะครับ อ่ะนกนี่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 อันนี้เห็นชัดอันนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าอ่าถ้าสมมุติเป็นด่านที่ไม่สูงอาจจะเป็นด่านปกติหรือด่านยากนะครับนกมันจิกป้อมแตกได้เลย อ่าแล้วยิ่งตอนนี้คือมันพ่วงด้วยสเปซนะผมเลยคิดว่ามันน่าจะแรงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองลองไปเล่น พี วี พี ดีกว่า เออสัปดาห์นี้ผมเดินทางหลายวันนะครับก็ ไม่ได้ดูข้อมูลเกมสักเท่าไหร่นะแล้วก็ยังไม่ได้ถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคือต้องบอกก่อนอ่ะแต่เห็นมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าอ่ารู้แล้วว่าเป็นตัวละครนู่นนี่นั่นหรือรู้ว่าเป็นวันนี้วันนี้วันนั้นอันนี้คือผมไม่รู้ผมไม่ได้ติดตามข่าวสารอ่าผมใช้คำนี้ว่าผมยังไม่ได้รับข้อมูลคือผมเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ข้อมูลได้เพียงแต่ว่าเราอยากจะรอไปพร้อมๆกันอ่ะ อ่านะเราก็คาดเดาช่วงเวลานะครับว่ามันจะมาในตอนไหนอ่าก็เลยคิดว่าเนี่ยแสงเก่ามืดเก่าเนี่ยน่าจะอยู่ในสัปคืออยู่ในสัปดาห์นี้แน่ๆอ่าอยู่ที่ว่ามันจะลงวันไหนผมคิดว่าน่าจะลงวันพฤหัสนะคิดว่าน่าจะมาพ่วงกับตู้เพิ่มเรทแล้วแหละ อ่าหรือถ้าเกิดเกมเขามองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาแย่งตู้เพิ่มเรทหรือเปล่านะครับก็ อ่ะต้องรอดูนะครับว่าอาจจะเป็น อ่าในส่วนของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละไม่เกินเนี้ย รอดูนะรอดูนะครับก็อ่าจะเป็นในส่วนของ แสงมาก่อนสองตัวคืออยากรู้เหมือนกันว่าไอ้คำใบ้เบาๆเนี่ยจะออกเป็นเบาหนึ่งถ้าเป็นเบาหนึ่งเนี่ยไอ้ฝั่งมืดก็จะชัดเจนเลยนะครับว่าก็ต้องเป็นเบาหนึ่งนี่แหละ ถ้าออกเป็นเบาสองทางฝั่งมืดก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่ามีแค่สองตัวเท่านั้นคือโยมิผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับคืออ่านเอาไว้ล่วงหน้านะผมว่าโยมิค่อนข้างจะโหด อ่ะดู summon นะดู summon นกจิกเฮ้ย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 ดูดูดู เฮ้ยแต่มันก็มีตัวอื่นร่วมด้วย อ่าอันนี้คือผมยังไม่ลองยังไม่เคยลองใช้ในอ่าส่วนของ พี วี พี นะครับ คือนี้ต้องบอกก่อนนะ อ่าเผื่อน้องๆบางคนเนี่ยจะแบบว่ายังไม่รู้ข้อมูล Ranger ประเภทที่มี summon อ่าไม่ว่าจะเป็น summon อะไรก็ตามเนี่ย summon นะครับมันจะยึดกับตัว Ranger ตัวหลักเลยนะครับธาตุก็ด้วยอ่าธาตุก็ด้วยนะ สายก็ด้วยครับ คือตัวนี้นะพอมันเป็นไหวพริบปุ๊บเนี่ยไอตัว summon มันก็จะจิก splash นี่ร้อยห้าสิบจุดตามนี้เหมือนกันนะครับอ่าการใช้งานก็จะเหมือนกันนะ ส่วนความแรงความถึกนู่นนี่นั่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลเวลนะไม่เกี่ยวกับเกียร์นะ เพราะว่าข้อมูลเป็นข้อมูลที่มัน fix เอาไว้ก็คือล็อกเอาไว้เลยว่าถ้ามันตีบวกเท่านั้นเท่านี้นะอ่าในส่วนของ summon บางตัวมีตี damage นะครับ อย่างอันนี้มันมีตี splash ด้วยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นว่าจิกแรงนะ แต่ผมมองไม่ออกว่ามันอาจจะมีตัวอื่น splash ร่วมไปด้วยนะ แต่เมื่อกี้คือเรียกได้ว่าเห็นอยู่เหมือนกันว่ามันจิกป้อมแล้วเลือดลดอ่ะเพื่อนๆนะอัดคือตอนผมอัดคลิปเนี่ยสายตาผมอาจจะโฟกัสไปคนละจุดกับเพื่อนๆที่ดูนะสมมติคนดูเขาอาจจะโฟกัสได้ดีกว่าตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกสักนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวดู summon นกนะครับว่ามันจะ ไอ้ทำไมอะบอดต้นสัปดาห์อ่ะโอเคเมื่อกี้เห็นมีบินแล้ว อ่ะแต่ไม่รู้ว่าจิกทันหรือเปล่านะ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ summon มันไหลๆไปนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นปล่อยไปนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวนี้ผมคงจะไปปั้นเลือกไม่ถูกแล้วจะไปปั้นตัวไหนดีวะเนี่ยคือตัวฟรีในตู้นะหมายถึงตัวฟรีอันนี้เรียกว่าตัวฟรีจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แจกในตู้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นปล่อยแต่ตัว โอ้แตกแบบไวมากครับแต่แปดป้อมยังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือนะครับจะถามว่าเป็นบั๊กไหมนะครับก็ ผมยังมองว่าเป็นบั๊กนะผมว่าระบบเป็นแบบนี้มันค่อนข้างจะ ง่ายไปอ่ะผมมองว่ามันจะทำให้เออบางทีไม่ต้องปั้นอะไรเยอะอ่ะเล่นอัดนู้นอันนี้อันนั้นแป๊บเดียวมันก็จบเลยนะครับแล้วผมมองว่ามันเหมือนมันจะเท อ่าความโกงเนี่ยไปทางสายไหวพริบซะมากกว่าผมมองแค่นี้นะว่ามันจะเทไปทางสายไหวพริบมากกว่านะครับเพราะว่าอ่าบางคนอาจจะบอกว่าแบบนี้นำพวก buff ตีพื้นที่มาใช้ได้ไหมนะครับลองแล้วครับไม่มีผล ไม่มีผลเลยครับคือไม่สามารถที่จะคลิป้อมแตกอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนคือ buff ตีพื้นที่เนี่ยนำมาใช้กับไหวพริบไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไหวพริบมันตีพื้นที่อยู่แล้วนะ splash คือตีพื้นที่นะครับอ่านะครับแต่ว่าว่องไวกับพลังเนี่ยมันตีธรรมดาตีจุดเดียวนะครับอ่าคือตีโดน Ranger แค่ตำแหน่งเดียวนะครับคือถ้า buff ตีพื้นที่มันก็ทำให้ว่องไวกับไหวพริบเนี่ยสามารถที่จะตี splash ได้แต่มันก็แรงไม่เท่านะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะรอบนี้นะครับ คือ Ranger ตัวมันเก่านะมันก็จะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่อะจิกดูดูดูอ่ะต้องดูโอ้โหตายซะก่อน <laughs> summon ไม่ไหวแล้วไม่ทันเห็นนะ อ่ะดูเอเลนนะต่อยป้อมเบาๆครับแต่ถ้าเป็นสเปซปุ๊บนี่ฮวบเลยทีเดียว อ่ะเพื่อนๆใช้แล้วลองใช้ดูเล่นๆก็ได้นะมาบอกกันสักนิดนึงครับว่าอันนี้คือแบบเป็นเชิงเล่นสนุกสนุกสักนิดนึงนะเนื่องจากว่า Ranger เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่ามากและเพียงแต่อย่างที่บอกนะครับว่า Ranger บางตัวมันเก่ามากก็จริงแต่เกิดมันมีจุดที่สามารถนำมาใช้งานเฉพาะทางได้นะครับมันก็สามารถที่จะนำมาเล่นอ่านำมาช่วยเล่นนำมาเล่นทำคอนเทนต์นำมาเล่นนำสนุกสนานหรือบางทีมันอาจจะใช้ประโยชน์ได้จริงจังสำหรับบางคนบางทีมบางลีกนะฉะนั้นตัวนี้ลองไปแลกฟรีนำมาเล่นดูได้นะอ่านับ summon นกจิกนะอ่ากับสตรีสแปดป้อมช่วงนี้นะมันก็เลยกลายเป็น combo งงๆไปเลยนะครับอ่ะใครยังใช้อยู่นะอ่าทางสเปซนะเน้นไปทางสเปซนะอัดปงอัดป้อมครับ พี วี พี สุดสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างก็มาบอกกันนิดนึงนะ อ่ะก็จบหมุนเวียนแล้วคืออ่ะเห็นคอมเมนต์เนี่ยก็แบบบอกว่าเนี่ยเพราะ Ranger มันใช้ในตอนหมุนเวียนอ่ะ Ranger ก็จะมีความแปลกอันนี้จริงนะมีส่วนจริงนะว่าหมุนเวียนเนี่ยมันจะมีความแปลกแต่คราวนี้ถ้ามันแปลกมันก็ต้องจะแปลกทุกตัวคือบางตัวเนี่ยมันใช้ได้ดีเป็นพิเศษต้องต้องลองวิเคราะห์อย่างนี้นะคือผมก็ไม่สามารถรู้ได้บางตัวมันเก่ากึกมากๆอย่างอาม่าอย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าอาม่ามี buff อ่าเพราะว่าหมุนเวียนลองไปดูคลิปตอนมกราคมโคตรแสงมาผมก็รีวิวอาม่าอาม่าก็ยังเก่งเท่านี้เท่านี้เลยทั้งที่ Ranger มันออกมาเป็นตัวแรกนะส่วนโยมิอัตโยมิผมใส่เกียร์ดีนะครับโยมิคือแบบเฮ้ย มันดูเหมือนใช้ดีกว่าตอนที่รีวิวเก่าคือผมจะเปรียบเทียบแบบนี้เพราะว่าผมทำคลิปมาหกปีแล้วเนี่ยผมจะมีรีวิวอยู่หลายคลิปมากมันจะมีการเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้ใช้ดีตอนนี้ใช้ไม่ดีอย่างที่บอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของ patch ด้วยนะครับอ่านะครับแต่หมุนเวียนนะผมบอกเลยว่ามันก็มีส่วนแหละแต่คราวนี้ตัว Ranger ที่ผมรีวิวตอนหมุนเวียนมันก็หลายตัวนะบางตัวมันก็เก่งขึ้นมาจริงครับบางตัวมันก็ไม่ไม่เก่งแบบว่าเรียกได้ว่าถูกลดประสิทธิภาพลงอ่านะครับต้องเอางี้ผมแนะนำว่าลองไปดูคลิปเก่าๆตอนที่ผมรีวิวแล้วกันคุณจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่าช่วงที่ Ranger มันเคยถึกมากๆเฮ้ยมันถึกจริงทดสอบไงก็ยังถึกนะครับพอมาทดสอบตอนนี้ล่าสุดหมุนเวียนก็รู้สึกว่าความถึกลดลงถ้าจะบอกว่าความถึกลดลงเพราะหมุนเวียนทำไมโยมิถึงอับกับอาม่าถึงไม่เป็นแบบนั้นล่ะอ่ะก็ฝากไว้คิดลองไปดูคลิปแล้วกันนะเปรียบเทียบแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่ะตู้กาชานะก็เดี๋ยวคงจะ แสงเก่านะผมคิดว่าสุดสัปดาห์นี้แหละผมเดาว่าไม่พฤหัสก็ศุกร์นี้ก็น่าจะมาแล้วนะส่วนจะเป็นตัวไหนผมยังไม่รู้จริงๆครับรู้แค่ว่าคำใบ้คือเบาๆแสดงว่าแสงเนี่ยมีเบาการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับหนึ่งตัวนะอ่ะใครอยากอยากจัด Ranger นะจัด Ranger จัดเกียร์นะครับเติมตุนนะครับอาจจะรอเปิดแสงเก่าอ่ารอเปิดมืดเก่ารอเปิด collabo ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกมีแค่ iOS นะถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby นะครับเราต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับอ่านะครับก็ รับเติมเกมนะราคาถูกแล้วก็รวดเร็วนะใครสนใจร้านที่เติมถูกเติมไวนะครับต้องร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description นะ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้านี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะไว้ใจได้เติมถูกเติมไวนะก็รีบไปเติมกันได้ที่ร้าน ACK เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ